นกแอร์ชักสิบแปด สูตร ไอไอไอพ่น
สูตร
รถตัวเองจำไม่ได้
ไอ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 พ่นสีสูบนะครับไอพ่นสี
โอ้คิดนานเกินไปแล้วครับ
อ่าอันนี้
สูบ
ฟังมาเมื่อวาน
อันนี้แต่ง ล้อแม็กด้วยใช่ไหมครับ
ล้อแม็กครับสีชมพูแต่นำตอนกลางคืนมันจะเป็นสีดำนะครับมันเป็นสองสี
โอ้แต่งมากี่บาทครับนี้
แต่งประมาณ แปดล้านกว่ารถซื้อมาห้าหมื่น
เออขี่ไฟเลยนะตัวนี่ไหม ข้อต่อโชว์เดี๋ยว
เอาจริงๆครับเอาจริงๆก็ประมาณสามสี่หมื่นนี่นะครับ
ขาดทุนมากครับใช้เวฟ ใช้ของเวฟครับข้อข้อต่อนี่
โชคนี้มาจากแอฟริกาใต้
เออโชว์ไอพวกคนดำใช่ไหมครับ
มันมาจาก มันมันทำมาจากเหล็ก ของ ภูเขา
ทำมาจากเหล็กสนิมครับ
เหล็กสนิมแล้ว
เหล็กที่มันเป็นคราบสีน้ำตาลครับ
ภูเขาแอตแลนติก
เออ
เอ่อไปขโมย
แอลติกไม่อยู่เอาเลย
ขโมยมาจากที่ไหนนะครับ
ซับสปริงนี่มาจากสวิตสปริงมาจากสวิตนะครับ ถังน้ำมันที่
มาจากภูเก็ต
ถังน้ำมันร้อยลิตร
โอ้ลอยลิ้นวิ่งข้ามโลกเลยคนแม่มึง
มาจากภูเก็ต
พอดีว่าไม่ติด
เข็ม เข็มนี่ของโฟของนินจานะครับ
นะครับ โชว์ โชว์ไฟเลี้ยวหน่อยครับโชว์ไฟเลี้ยวหน่อยครับ ได้ข่าวว่าใส่สีชมพูแล้วเป็นสีเขียวครับ
ไปแล้วสีชมพูครับ
สั่งสีชมพูเป็นสีเขียวครับวันนี้ร้านนี้ ดูว่าเขาจะทำดีมากครับร้านเดชา
อ๋อต้องขอบคุณร้านเดชา เดซซิ่งครับ
ร้านเดชานะครับเดชาได้ชินนะครับออกมาทางบ้านมะขามนะครับแล้วเลี้ยวขวานะครับ
ครับ
ไปร้านนั้นไม่ผิดหวังนะครับ ครับผม
ไม่เป็นไรครับได้อะไรก็ตามใจครับ
ไม่ผิดหวังครับ
ไฟไฟก็หลุดเลยครับเรียบร้อยครับ
ใครอยากซื้อต่อเบ็ดสนใจติดต่อเลยนะครับสนใจติดต่อเลย
ไปก็หลุดแค่ครั้งสองครั้ง
รถก็พังนิดหน่อยครับ
ผมขายหมื่นแสนหนึ่งคันที่แสน